เทอร์มิสเตอร์นะครับที่มีอาการเสียที่เราดูจาก Error Code กันนะครับ ก่อนอื่นเรามาพูดกันก่อนละกันว่ามันมีหน้าที่ทำอะไรนะครับ ตอนนี้ผมเอาตัวอย่างเทอร์มิสเตอร์จากตัวเครื่องออกมาให้ดูนะครับ เทอร์มิสเตอร์นะครับเดี๋ยวเราขึ้นรูปไปดูนะครับ ตัวแรกนะครับที่เป็นหางคล้ายลักษณะคล้ายๆทองแดงแบบนี้นะครับ จะมีอยู่2ตัวด้วยกันนะครับ ซึ่งหน้าตาจะคล้ายกันแต่ว่าความยาวของสายจะไม่เท่ากันนะครับ ตัวที่สั้นนะครับจะเป็นเทอร์มิสเตอร์ที่ไว้สำหรับตรวจสอบอุณหภูมิบริเวณท่อด้านบนของคอมเพรสเซอร์นะครับจะติดตั้งอยู่บริเวณท่ออัดนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเอาไว้ตรวจสอบบริเวณท่อน้ำยานะครับว่ามีอุณหภูมิสูงผิดปกติหรือเปล่าบริเวณด้านบนของคอมเพรสเซอร์นะครับถ้าหากว่าเกิดมีความผิดปกติเนี่ย ตัวเซ็นเซอร์ค่าความต้านทานเปลี่ยน Error Code ก็จะขึ้นเพื่อเป็นการ safety ไม่ให้ตัวระบบหรือว่าคอมเพรสเซอร์ได้รับความเสียหายนะครับ อีกตัวหนึ่งครับที่ลักษณะคล้ายๆกันนะครับก็จะเป็นหางทองแดงเหมือนกันแบบนี้นะครับก็สายจะยาวกว่านะครับตัวนี้จะเสียบอยู่บริเวณท่อด้านข้างแผงคอยล์ร้อนนะครับเพื่อตรวจสอบอุณหภูมิของท่อบริเวณนั้นว่ามีความร้อนสูงผิดปกติหรือเปล่านะครับเช่นในกรณีที่พัดลมคอยล์ร้อนเกิดหยุดทำงานขึ้นมาแล้วน้ำยาไม่ได้รับการระบายความร้อนเนี่ยตัวเซ็นเซอร์จะได้แจ้งเตือนเสียก่อนว่า ตอนนี้ท่อร้อนผิดปกติให้หยุดทำงานแล้วก็ Error Code ขึ้นนะครับเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายเช่นกัน อีกตัวหนึ่งครับจะเป็นคล้ายๆลักษณะของเซ็นเซอร์อุณหภูมินะครับก็จะไม่ได้เป็นหางทองแดงละตัวนี้จะติดตั้งอยู่บริเวณด้านหลังของแผงคอยล์ร้อนนะครับเพื่อตรวจสอบอุณหภูมิลมนะครับที่เอามาระบายความร้อนตัวน้ำยาแอร์นะครับว่ามีอุณหภูมิสูงหรือต่ำอย่างไร เพื่อให้รอบของพัดลมคอยล์ร้อนเนี่ยทำงานสมดุลกันกับอุณหภูมิภายนอกที่มาแลกเปลี่ยนความร้อนกับน้ำยานั่นเองนะครับ